สวัสดีค่ะวันนี้อู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะมีอีกหนึ่งคลิปดีๆมาให้ชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ตอนนี้ก็คืออีแตนหกล้อนะคะรุ่นมินิไจแอนท์นะคะ เรามาดูความสวยงามนะคะของคันนี้ คันนี้จะเป็นการดีไซน์ออกแบบเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่อีกนะคะเพิ่มเติมขึ้นมา จะเป็นด้านบนของลายหลังคานะคะที่เราเพิ่มเติม แล้วก็คันนี้ลูกค้าสั่งให้มีผ้าบังฝุ่นด้านหน้านะคะ เครื่องที่วางก็คือเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบพัทนะคะสำหรับ คันนี้ สำหรับสเปคช่วงล่างก็คือ คานหน้าเพลาท้าย อี โซ เอล นะคะล้อคู่เกียร์มาด้า โฟวินนะคะ ชุดแหนบหกเซนค่ะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมนะคะเป็นแหนบญี่ปุ่น สำหรับตัวกระบะนะคะตัวนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบยาวสามเมตรสูงเมตรสามสิบนะคะ คันนี้ลูกค้าจะสั่งนะคะเพิ่มเติมเป็นเครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงเพิ่มเติมตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจรถอีแตนราคาเบาๆนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะเป็นกระบะสูงที่แปดสิบเซน แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะเป็นกระบะสูง เมตรสามสิบ สนใจนะคะสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ติดตามกันได้ที่ Facebook นะคะ Facebook อีแตนอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมิแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คืออีแตนโชคอนันต์นะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งคลิปดีๆนะคะที่ทีมงานภูมิใจนำเสนอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ